สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับโรงเรียนพัฒนาผู้นำและสร้างสันติธรรมรักสคูล จัดอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 รุ่นที่ 14 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ โรงแรม SD อเวนิว กรุงเทพมหานคร มีผู้สนใจเข้าร่วมอบรมจำนวน 28 คน ประกอบด้วยผู้บริหารทางการศึกษาแพทย์พยาบาล ทนายความนิติกร และผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัววิทยากรประจำหลักสูตร ได้แก่ ศาสตราจารย์นายแพทย์วันชัยวัฒนศักดิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารความขัดแย้ง และการเจรจาไกล่เกลี่ยอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์ไพโรจน์ มินเดนตุลาการศาลปกครองสูงสุด ดร.ธปภัค บูรณสิงห์ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการระงับข้อพิพาทกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมอาจารย์สุจินันท์ หรสิทธิ์ อาจารย์ปริวัติจวนสาง และทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากศาลแพ่ง
นับหนึ่งเลยเขายังไม่นับค่ะ นาฬิกายังไม่เป้งเลยรอเป้งก่อน เป้งแล้วจะเข้าสู่ระบบค่ะคุณ ที่ผ่านมาคุณก็อย่างเงี้ยแค่5 นาทีเองคุณก็ยังสรุปไม่ได้เลย เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ ผู้ไกล่เกลี่ยอุตส่าห์มาแล้ว คุณแค่ตอบว่าใช่ แค่นั้นเอง
การบริหารจัดการในองค์กร มักจะนำไปสู่ความไม่พอใจ และเกิดปัญหาการขัดแย้งจนเกิดเป็นข้อพิพาททั้งทางแพ่งและอาญา มหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงได้ดำเนินการจัดอบรมเพื่อให้ผู้ผ่านการอบรมสามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 และสามารถจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน เพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยและสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคม โดยหลักสูตรมุ่งเน้นการฝึกทักษะด้านการเจรจาไกล่เกลี่ยผู้เข้าอบรมจะได้รับทราบข้อกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 ตลอดจนวิธีการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยในสังกัดกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม การพัฒนาบุคลิกภาพและสร้างความน่าเชื่อถือสำหรับการเตรียมตัวเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่สมบูรณ์ รับฟังการบรรยายทฤษฎีและการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงในการเจรจาไกล่เกลี่ยจากวิทยากร การฝึกคิดวิเคราะห์ตัดสินใจ และการฝึกขึ้นโต๊ะเจรจาไกล่เกลี่ยจากสถานการณ์จำลองและเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถมองสถานการณ์การปฏิบัติงานจริง หลักสูตรนี้มีการเดินทางไปศึกษาดูงานที่ศาลแพ่งรัชดา เพื่อรับการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจากทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากศาลแพ่ง ผู้ผ่านการอบรมจะได้รับใบประกาศนียบัตรจากสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น สามารถนำข้อมูลไปขึ้นทะเบียนและพร้อมปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยต่อไป สนใจสอบถามและลงทะเบียนอบรมได้ที่สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น